บ้านแหลม
นาฬิกากำหนด
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก สวัสดีจ้า
จำใจงด
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เสียงเพลงบรรเลงเสียที
สวัสดีครับ สวัสด
่ หมดีเวลา ลาแล้วนะพี่พี่
ขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
และขอให้โชคดี แล้วมี
แล้วพบกันใหม่เมื่อใจเราตรงกันนะครับ
โอกาสพบกัน หมดเวลา
ขอบคุณครับ
พี่พี่
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ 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 อย่าร้องไห้ครับ อย่าร้องไห้ อย่าบอกแล้วไงว่าอย่าร้องไห้ อย่าร้องไห้
ให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
นะครับ อย่าร้องไห้
เที่ยวสุพรรณบ้านพี่เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมานานเพลงอีแต้วหนุ่มสาวหอดูดาว
อย่าร้องไห้
โอกาสค่ะพบกันใหม่
บรรหารเจดีย์งามล้ำ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ทั้งปูลำโบราณเขามีงานทุกปี เชิญยอดหญิงอาเมติงสุพรรณบุรีเมืองคุณแผนทั่วแดนกระชอนตำนานรักสอนยอดขุนช้าง
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณครับพี่
อัลตภาเศรษฐี
สวัสดีจ้า จ้า
แย่งวันทองคนดี
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคุณพี่
อย่าร้องไห้นะครับ อย่าร้องไห้ <laughs> แอบเห็นสายตาน้ำตาบางท่านนะครับ
จันไปเที่ยวสุพรรณยามค่ำตะวันดำดำดูไทยทรงดำลำ
ปูแรมกาบลันแต่แต่ลันแต่ลันแต่นะครับ
แตรละแตร หนุ่มสาวสวยมา
เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ
จ้าจ้า
ล้อมวง ลำแคนเลี้ยงเหล่าแบนเหล่าเส เมืองสุพรรณเขาเรียกกันบรรหารบุรี
มามาแล้ว
เมืองคุณแผนทั่วทุกแดนกระชอนตำนานรักสอนยอดขุนช้างตัวดี ว่าเลยทำหัวละอานอารัตภาพเศรษฐี ใจเล่เล่นของแย่งวันทองคนดียอดชีวิตคุณแผนเรื่องเราขานเป็นตำนานลำลือทั่วแดนไปไม่ยังจันไปเที่ยวสุพรรณยามค่ำ
คำ
ตะวันดำดำดูไทยทรงดำลำแคนกูกำหักวังแต่ แค่ละแตรละแตร หนุ่มสาวสวยมาล้อมวง
ไปนะคะ
สุพรรณเขาเรียกกัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ธุรกิจรุ่งเรืองนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณครับ
พักผ่อนบ้างนะคะ
จ้า จ้า
แวะไปปทุมบ้างนะคะ
จ้าขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยปลอดภัยนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอขอบคุณพิติดท้ายทีมงานของ เทศบาลเมืองบางคูวัดนะครับวันนี้ถ้าเกิดเป็นอะไรผิดพลาดนะคุณคุณ คุณ
พี่แจ๊คพี่แจ๊ค
คุณแจ๊ดคุณแจ๊ดคุณแจ๊ดผิดพลาดไงก็ต้องขออภัยด้วย นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สวยงามมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นพิธีล่ำลานะครับ จากเทศบาลเมืองบางคูวัดนะครับ
อย่ามาขัดจังหวะได้ไหม
ปทุมธานี นะครับวันนี้ก็มาที่บ้านเราสองวันหนึ่งคืนครับ
และคานแกเลย
เช่นกันค่ะ
น้องบอกว่ารำคาญมากเลยไม่อยากจะไปให้พ้นๆจาก
ท่านถาม เดี๋ยวผ่านไปแถวบ้านพี่ต้องผ่านแน่ๆเลย บางคูวัดผ่านใช่ไหม
จ้า จ้า
สะพานบางคูวัดรู้จักไหม
รู้จักจ้า
กลางสะพานบ้านพี่ทั้งหมดแหละตรงนั้นน่ะ
พออำลาแม่แม่
เหรอ
เออต้นไม้ทั้งนั้นเลย
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ไม่ได้ขายนะแจก
อ๋อโอเคโอเคแล้วฮะโอ้โอ้เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวว่าง
โอ้ใช่เดอะทีใกล้ๆแล้วมีนวดด้วย
อ๋อเหรอฮะ
เออแต่แต่โอเคเลยตรงนั้นนะอยากให้ไปดูด้วยเหมือนกันนะสาธุนะอยู่แถวๆนั้นนะ
จ้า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 ขอบคุณ จ้าสวัสดีจ้า
โอเคสาธุค่ะพี่สุรินทร์นะ
จ้าพี่ตุลินจ้าจ้า
ค่ะ
ยายสวัสดีครับ แข็งแรงแข็งแรงครับ แล้วมีแรงทำกับข้าวเยอะ
<laughs> แกงแกงตักใช่ใช่
ๆ ใช่ใช่ครับ สักร้อยร้อยปีอย่างนี้ ไหวไหมครับ ไม่ไหวเนาะ มามา ครับ
วันนี้มาก่อนไหม
ครับ
ฮะ
ครับ
ไปส่งว่า
ครับ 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 ขอบคุณครับ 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 ครับ แข็งแรงแข็งแรงนะครับ ครับ ได้ครับหลวงพ่อสวัสดีครับ
นะครับนะครับ
ขอบคุณครับ